ข้อเรียกร้องให้ท่านรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะครับได้ช่วยเรื่องราคาข้าว ถ้าช่วยเรื่องราคาข้าวไม่ได้ถ้าตามกลไกตลาดโลกก็ขอให้ท่านได้ลดค่าปุ๋ยค่ายาค่าน้ำมันให้กับชาวนาเพื่อให้อยู่รอดทำไมนั้นจะมีชาวนาผูกคอตายกันอีกไม่รู้กี่คนนะครับเนื่องจากว่าราคาระดับนี้ไม่มีเงินส่งดอกธกส.สหกรณ์แน่นอน
อันนี้ก็คงรับข้อมูลไปเพราะว่าผมไม่แน่ใจขอไปดูรายละเอียดก่อนเพราะว่า จะพักหนี้หรือจะอะไรก็แล้วแต่มันมีระเบียบ เงื่อนไขอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องนะฮะแต่ก็เข้าใจสิ่งที่พี่น้องประชาชนประสบปัญหา ก็จะรับ สิ่งที่เขาร้องขอมาเนี่ยไปคุยแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อกฎหมายนะผมเรียนตรงนี้ก็แล้วกันแต่ทำอย่างดีที่สุดก็เข้าใจเห็นใจพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าทำอย่างดีที่สุดนะครับผมคิดว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องช่วยกันทุกภาคส่วนนะครับอันนี้ก็เห็นใจก็ขอบคุณทางโรงสีนะที่เขาก็พยายามเข้าใจพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ผมมาเนี่ย การดูความชื้นอะไรต่างๆเนี่ยก็ปัดให้พี่น้องประชาชนได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนี่ก็ดีใจแทนนี่ก็ดีใจพี่น้องถามว่าพอใจไหมเขาก็พอใจนี่ก็ดูถามกับตัวจริงเลยนะครับก็จะทำให้ดีที่สุดครับตรงนี้ครับ